สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน อ่างเก็บน้ำห้วยไร่สองกับน้ำพระราชหฤทัย หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้โดยเสด็จพระราชดำเนินสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเยี่ยมราษฎรณโรงเรียนร่มเกล้าตำบลหนองแคนอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเมื่อพุทธศักราช 2542 ทรงมีพระราชดำริว่าน้ำเป็นปัจจัยสำคัญของคุณภาพชีวิต อ่างเก็บน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริจึงเกิดขึ้นที่นี่นับแต่นั้นมาโดยได้ทอดพระเนตรอ่างเก็บน้ำห้วยหินลับและพระราชทานพระราชดำริให้กรมชลประทานสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยไร่สองช่วยเหลือราษฎรตำบลหนองแคนอำเภอดงหลวงและตำบลดงมอนอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารให้มีน้ำใช้ทำการเกษตรอุปโภคบริโภคและเลี้ยงสัตว์ได้เพียงพอตลอดปี และในปี 2546 พระองค์ได้โดยเสด็จพระราชดำเนินสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเยี่ยมราษฎรณโรงเรียนบ้านโพนไฮตำบลหนองแคนอีกครั้งหนึ่งและได้พระราชทานพระราชดำริให้กรมชลประทานพิจารณาแก้ไขเรื่องปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรและอุปโภคบริโภคในช่วงฤดูแล้งของราษฎรอย่างต่อเนื่อง พระองค์ทรงงานอย่างมุ่งมั่นทั้งทรงสืบสานพระราชปณิธานในสมเด็จพระบรมราชชนกและสมเด็จพระบรมราชชนนีและทรงพระราชดำริให้สร้างและพัฒนาอ่างเก็บน้ำตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระองค์ เพื่อประโยชน์สุขของอาณาราษฎรอย่างแท้จริง น้ำพระราชหฤทัยดังสายน้ำอันชุ่มชื่นชุบชีวิตราษฎรเสมอมาสายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน